คุณลุงท่านนี้ แกมีนาเยอะนะครับ ก็ รวมๆก็เกือบจะสามสิบไร่ แต่คุณลุงบอกว่า คุณลุงไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการทำนา เพราะ แถวบ้านของคุณลุงเนี่ย มันจะเป็นเขตแห้งแล้ง คือไม่จำเป็นต้อง ต้องรีบเหมือนคนอื่นแกบอก เพราะคนที่รีบร้อนจ้างรถไถใหญ่ ไถนาไปนั้นน่ะ ตอนนี้ข้าวที่เกิดมา มันกลายเป็นสีส้มไปหมดแล้วครับ เพราะว่า มันแล้งไง แต่แต่ไม่รู้ว่าเกษตรกรเขาเขาคิดยังไง แต่คุณลุงไม่คิดอย่างเขา คือไม่รีบไม่ร้อน ใช้รถไถเดินตามของแกนี่แหละ ไถไปเรื่อยๆ ก็แกก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย แกบอกทำวันละ ไร่ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ทำต่อ อันนี้แกใช้วิธีไถกบ เมล็ดข้าว หว่านเสร็จก็ไถกบ ก็เป็นวิถีเดิมๆ ที่ เกษตรกรชาวนาใช้กันมา คือเมื่อก่อนก็จะใช้ควายไถนา แต่ ก็พัฒนามาเป็น เจ้าควายเหล็กตัวนี้แหละ ที่เดินตามมันอยู่เนี่ย แต่ปัจจุบันจะหาดูยากแล้วครับ ก็จะเป็น คูโบต้าตัวใหญ่ ที่คนนั่งขับแล้วก็ ไถก็มีโรตารี่ปั่น กลบเม็ดข้าว สำหรับเกษตรกรที่ เร่งรีบในการทำนา แต่ลุงแกบอกแกไม่ได้เร่งรีบ แกก็เลย ไม่ต้องจ่ายเงินค่าไถนา จ้างเขามาไถนา แกไถเอง ไถเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ทำต่อ กว่าฝนจะมาก็พอดี ข้าวแกเกิด เงินในกระเป๋าก็เหลือ เหลือไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น แกทำหลายอย่างครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว ไม่ใช่ว่าแกจะทำนาอย่างเดียว แต่สิ่งที่ได้ก็คือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ แกบอกอยู่แบบพอเพียง มันก็เพียงพอได้สำหรับคนเราที่คิดจะทำเกษตรแบบยั่งยืน พึ่งพาตัวเองให้ได้ มันก็เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งที่หลายๆคนสามารถเอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ก็ลุงแบนก็เห็นด้วยกับความคิดแนวคิดของแกอยู่เหมือนกัน ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องลุงแบนเพื่อจะได้ติดตามชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากลุงแบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบการถ่ายทอดนำเสนอวิถีเกษตรกรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ